คริสเตียโน่ โรนัลโด้นักฟุตบอลที่จุดจุดจุด โย่นี่คือเสียงของโด้ซี่เป้ อยากเห็นโรนัลโด้ลงแข่งแบบชัดๆเลื่อนๆดูที่ดูหนังดูบอลกันสิวะ แอดไลน์ @dndb ที่เห็นอยู่ในโลโก้ เดี๋ยวแอดมินเขาส่งลิงก์ให้ ชายผู้ที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์แต่พรแสวงทำให้เขายิ่งใหญ่ ชายผู้ที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดในยุคนี้ ชายผู้ที่ทำให้เด็กทั่วโลก ยืนท่ายิงฟรีคิกตาม ชายผู้ที่เป็นคนแรกที่ยิงครบ 800 ประตูในฟุตบอลระดับอาชีพ ชายผู้ที่ทำ 300 ประตูเร็วที่สุดในลาลิก้าสเปน ชายผู้ที่ลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุด ชายผู้ที่ยิงประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ชายผู้ที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุด ชายผู้ที่ยิงประตูในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุด ชายผู้ที่ทำประตูในยูโรรอบสุดท้ายมากที่สุด ชายผู้ที่ยิงประตูในระดับชาติมากที่สุด ชายผู้ที่อายุมากที่สุดที่ยิงแฮตทริกในฟุตบอลโลก ชายผู้ติดทีมชาติมากที่สุดในโลก ชายผู้ที่ติดทีมยอดเยี่ยมของยูฟ่ามากครั้งที่สุด ชายผู้มีอิทธิพลต่อแฟนบอลมากที่สุดหากวัดจากโซเชียล และเขาเป็นชายที่เอาผ้าพันคอแฟนบอลที่โยนให้ มาเช็ดหำแล้วโยนทิ้งก่อนจะเดินหนีไป ชายผู้เป็นสุดยอดตำนาน ยิ่งใหญ่ตลอดกาลจริงๆว่ะคริสเตียโน่ โรนัลโด ถ้าไม่อยากพลาดตอนโรนัลโดเช็ดหำดูโรนัลโดแข่งได้ที่ดูหนังดูบอล แอดไลน์ไป @dndb ที่เห็นในโลโก้ ชัดๆ เลิศๆ ฟรีๆ ก่อนบอลเตะเดี๋ยวแอดมินเขาส่งลิงก์ให้